ที่เบตงจังหวัดยะลากันบ้างเห็นว่าคึกคักไม่แพ้กันค่ะชาวไทยมุสลิมที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเขาก็ออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าละศีลอดในวันแรกของเดือนรอมฎอนกันอย่างคึกคักค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศเทตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงแล้วก็ตลาดนัดในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อสัตว์ผักสดเพื่อเอาไปประกอบอาหารเตรียมรับประทานในช่วงละศีลอดกันอย่างต่อเนื่องทางอาหารสดประเภทไก่เนื้อปลาผักผลไม้อินทผลัมเพื่อเอาไปจัดเตรียมไว้สำหรับทำอาหารในการที่จะรับประทานในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนแห่งการถือศีลอดของชาวมุสลิมค่ะโดยพบข่าวว่าส่วนใหญ่ในประชาชนนิยมเสิร์ฟผลอินทผลัมนะคะเนื่องจากว่าเป็นผลไม้ที่สนับสนุนให้เป็นอาหารละศีลอดซึ่งก็ยังคงจำหน่ายในราคาเดิมค่ะตั้งแต่45 บาทจนถึง85 บาทแล้วแต่เกรดนะของผลอินทผลัมว่าเป็นเกรดไหน
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผลไม้กระป๋องที่เป็นเทนิยมของชาวมุสลิมด้วยรวมทั้งอาหารข้าวอาหารหวานต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ
ด้านแม่ค่ะของวันก็บอกค่ะว่าการค้าขายก็เริ่มดีขึ้นนะคะหลังจากราคายางพาราเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นโยเทกิโลกรัมละ85 บาทค่ะก็ทำให้คนเนี่ยมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอำเภอเบตงค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกษตรกรแล้วก็พอชาวบ้านมีรายได้แม่ค้าเขาก็ขายได้ค่ะแต่ว่าที่แพงว่าทุกปีคือน้ำตาลทรายค่ะตอนนี้โยเท34
อืม
บาทต่อกิโลกรัมนะก่อนหน้านี้ค่ะโยเทกิโลกรัมละ77
อืม
บาทเท่านั้นนะคะก็ปรับขึ้นมาเนี่ย7 บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะหากเป็นร้านค้าตามหมู่บ้านก็โยเทกิโลกรัมละ37 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะคะนี่น้ำตาลทรายต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ว่าจำเป็นในการทำนุ่มหวานนะ
อืม ใช
ถ้าหาก่ว่าแม่ค้านุ่มหวานก็คือถือว่าเดือดร้อนสักนิดนึงช่วงนี้แต่ว่าแน่นอนเขาอาจจะไม่ปรับขึ้นกันไปก็ต้องมีการปรับตัวตามๆกันไปนะคะ
อืม ค่ะ